ช่วงนี้ครับสิพาคุณผู้ชมไปติดตามสภาพอากาศกันแน่ครับสถานีอากาศมื้อนี้อยู่กับคุณสกุลสาระจันทร์ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพัชระ คุณวาลี และคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับทางสภาพอากาศครับ โดยกรมอุตุนิยมเมื่อวานนี้ครับภาคอีสานมีรายงานฝนตกอยู่จังหวัดเลย อุดรธานี นครพนม สกลนคร หนองบัวลำภู มุกดาหาร ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ อุบลราชธานี สุรินทร์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ บึงกาฬ และอำนาจเจริญครับ โดยเมื่อวานนี้ครับวัดฝนได้หลายกว่าหมู่ครับโดยวัดฝนได้อยู่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาครับวัดฝนได้หลายสุด 30.4 มิลลิเมตรครับ ส่วนภาพดาวเทียมตรวจเมฆและภาพเรดาร์ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมตอนเช้ามื้อนี้จากอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงครับพัดผ่านภาคเหนือภาคกลางตอนบนและภาคอีสานประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยครับก็เฮ็ดให้ตอนเช้านี้ภาพบริเวณภาคอีสานครับมีหมอกปกคลุมหลายพื้นที่ครับโดยเฉพาะทางด้านภาคอีสานตอนบน แต่ภาพเรดาร์ตอนเช้านี้ครับเห็นกลุ่มฝนอยู่ในจังหวัดหนองบัวลำภูหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา และบุรีรัมย์ครับ ส่วนพายุดิเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนครับคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ก็จะเฮ็ดให้ในสัปดาห์นี้ครับภาคอีสานจะมีฝนเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ครับในสัปดาห์นี้ครับพยากรณ์ภาคอีสานครับตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่นครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ของพื้นที่และมีฝนหนักบางหม่องครับเน้นบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับอุณหภูมิต่ำสุดครับ23ฮอด25องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด32ฮอด34องศาเซลเซียสลมที่พัดปกคลุมภาคอีสานครับมื้อนี้เป็นลมแปรปรวนครับบ่แน่ทิศความเร็วประมาณ10ฮอด20กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับครับในสัปดาห์นี้ครับภาคอีสานจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมในช่วงนี้ไว้นำครับแต่สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมครับจากสื่อออนไลน์สถานีวิทยุกระจายเสียงแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมครับครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ